นายมนัสพงษ์ พรหมพิสิทธิ์พงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ให้เกียรติมาเป็นประธานในโครงการเติมความสุขผู้สูงวัย ใส่ใจผู้พิการ สร้างงานผู้ด้อยโอกาส ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2559 ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยมีนางปิยพร ดวงมณี หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เป็นผู้นำกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการในครั้งนี้ เนื่องจากสภาพสังคมไทยในปัจจุบัน ประเทศมีผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ที่ขาดการดูแลเอาใจใส่ ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง โดยบุตรหลานที่อยู่ในวัยทำงานต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่ เพราะสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันเกิดการชะลอตัว ค่าครองชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคมีราคาสูงขึ้น รายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย อีกทั้งยังมีโรคประจำตัวไม่สามารถออกมาทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนได้ กองสวัสดิการจึงได้จัดทำโครงการขึ้น เพื่อให้การจัดบริการสวัสดิการสังคม ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ และเพื่อให้ได้รับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ และแนวทางในการดูแลรักษาสุขภาพ และยังปลุกจิตสำนึกในการป้องกันการทุจริต และแก้ปัญหาให้ประชาชนในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืน
พัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ในนามของผู้จัดทำโครงการ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการเติมความสุขผู้สูงวัย ใส่ใจผู้พิการสร้างงานผู้ด้อยโอกาสในวันนี้ เพราะสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน เกิดการชะลอตัว รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย เข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ
รู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนะครับที่วันนี้ได้มาเป็นประธาน เปิดโครงการเติมความสุขผู้สูงวัยใส่ใจผู้บริการ สร้างงานผู้ด้อยโอกาสนะครับประจำปี 2559 ในวันนี้ บุตรและหลานวัยทำงานต้องออกไป ทำงานนอกพื้นที่นะครับ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันต้องออกไปเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ
แล้วโดยงานของตัวเองก็จะดูแลในเรื่องของ ผู้ประสบปัญหาด้าน ผู้ประสบปัญหาในโรงพยาบาลก็คือ ผู้ที่มีปัญหาทั้งในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลในเรื่องของญาติติดตามญาติในเรื่องของผู้ถูกทอดทิ้งผู้สูงอายุถูกทอดทิ้งเด็กถูกทอดทิ้ง ที่มารับการรักษาพยาบาลเราก็จะเป็นตัวประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ